สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ Resident Evil Remake ภาค 3 ต่อนะครับ ใน part ที่ 5 แล้วนะครับผม ล่าสุดเราได้กุญแจตัวนี้นะครับ นี่กุญแจอะไรก็ไม่รู้ กุญแจ ห้อง safe locker นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ ขนาดกลาง ไปเดี๋ยวเราจะไปห้อง แบบ <laughs> ห้องที่เราจะไปมันจะเป็นห้องที่มันโดนล็อกอยู่นะห้องกลางอะ ห้องกลางก็คือห้องตู้เนี้ย เดี๋ยวเราต้องเจอกับลิกเกอร์อีกครั้งหนึ่งแน่ๆเลยอะเพราะเรายังไม่ได้ฆ่าเขานะครับ คือเดินออกมาเฉยเดินเงียบๆออกมา กุญแจ เฮ้ย ให้มันได้อย่างนี้ ยังโดนขังไว้อยู่ ยังอุตส่าห์มีซอมบี้มาซ่อนไว้ในนี้ นี่นะครับ นี่ไง DCM DCM ห้องข้างบน บาดเจ็บเลย ไม่ตายเหรอ กุตาชาลี 101 มั่ว เดี๋ยวก่อน 104นี่ไง 104 104ปลดล็อก104ได้อะไร โอเคถ่านแบตเตอรี่ ติดดิ ก็109ครับ ว้ามันอยู่นั้น ห้ามวิ่งก็พอ ลืมชื่อ นี่ไง DCM อ๋อมากระสุน นึกว่ามีของแบบดีๆซะหน่อย เราจะไม่ยุ่งกับมันนะ ตรงนี้ใช่ไหม ห้องอาบน้ำคือตรงไหนวะ ลงทางแล้ว โอเค รู้ละ ชั้น2
คาร์ลอส ฉันเสร็จธุระแล้ว กำลังตามไปสมทบนาย
รับทราบ
วางระเบิดนี่เอง โอเค ได้ทางไปต่อละ เฮ้ย โอ้ย เอ้ย
มาทีละตัวรับบัตรคิวด้วยเว้ย
โอ้ โอ้โหเยอะเลย เฮ้ย เอ้ย เอา ไม่น่าจะรอดรับงานนี้ โอ้ ไม่ได้ตั้งหลัก โอ้ เรียบร้อย คาร์ลอสตู เอา โอ้ยหนอ เอา ระเบิดบ้าอะไรนี่
เป็นคนดังนี่มันแย่จริง มาทีละตัวรับบัตรคิวด้วยเว้ย
เดินนิ่งๆ ไม่ต้องไปยิงมันนะ Licker นะมันตาบอดนะครับ
ดร.บัส
มันอาศัยฟังเสียงเอาอย่างเดียว
โอ้ขอบคุณพระเจ้า แกรู้ไหมว่าฉันต้องรอนานแค่ไหนกว่าจะติดต่อใครได้
ไม่ต้องห่วงเราจะไปช่วยคุณแค่บอกมาว่าคุณอยู่ไหน
ฉันติดอยู่ในโรงพยาบาลบ้านี่ มีพวกสัตว์ประหลาดอยู่กันเต็มไปหมดเลย ฟังนะรีบส่งหน่วยสตาร์มาด่วน พวกเขารู้ว่าต้องทำยังไง
ขอปฏิเสธครับสถานีตำรวจก็โดนบุกเหมือนกัน
งั้นก็หาวิธีสิวะ อัมเบลล่าบ้าไปแล้ว พวกนั้นจะสั่งฆ่านักวิจัยทั้งหมด ฉันคือคนเดียวที่รู้วิธีสร้างวัคซีนเพื่อหยุดพวกซอมบี้นี่ เพราะงั้นแกอย่ามัวนั่งกุมกระเจียวในมือแก หรือส่งใครสักคนที่มีฝีมือมาพาฉันออกไปจากที่นี่
ฉันชอบไอ้หมอนี่ว่ะ
เออก็น่าจะชอบอะ ได้ยินที่เขาพูดแล้วนี่ เราส่งตัวเขาให้บริษัทไม่ได้
เราตัดสินใจไม่ได้หรอก มันขึ้นอยู่กับมิคาเอล ฉันจะไปเช็คคอมพิวเตอร์และลองตามรอยของหมอนี่ดู คงต้องใช้เวลาสักพัก เราดูรอบๆสิเผื่อนายจะใช้อะไร
จิวอยู่แถวหน้างั้นเหรอ
อ้าวทำไมอ่านไม่ได้ เหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นณคฤหาสน์ภายใต้ความครอบครองของ Umbrella Corporation ในหุบเขา พาร์คเล่ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม หน่วยสตาร์ทีมบราโวได้ถูกส่งไปยังหุบเขาอาร์คเล่ เพื่อสืบสวนเรื่องราวฆาตกรรมลึกลับอันน่าสยดสยอง แต่พวกเขา ก็ได้ขาดการติดต่อไปในทันที ต่อมาในวันที่ 24 กรกฎาคม ทีมอัลฟาได้ตามไปสมทบและได้เข้าไปพัวพันกับปัญหาณคฤหาสน์บริเวณนั้น เหตุการณ์ทั้งหมดจบลงด้วยการระเบิดของคฤหาสน์ มีผู้เสียชีวิตหลายราย ผู้รอดชีวิตมีเพียงเจ้าหน้าที่หน่วยสตาร์ 5 คนเท่านั้น ต้นเหตุทั้งหมดคือการลักลอบทดลองอาวุธชีวภาพแบบผิดกฎหมาย ภายใต้ห้องทดลองลับของอัมเบร่า ณ ชั้นใต้ดินของคฤหาสน์ ไวรัสที่ถูกใช้ในการวิจัยหลุดรอดจากห้องทดลองและสันนิษฐานว่า นั่นคือต้นตอที่ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมด อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ทั้งหมดได้ถูกทำลายไปพร้อมกับคฤหาสน์ ดังนั้นแล้วการสืบสวนในขั้นตอนต่อไปจึงเป็นเรื่องยากมากๆ
งานเป็นไงบ้าง ตกรางอ่ะ มีใครบาดเจ็บไหม
จิ้วเหรอ
เฮ้ยตายสิวะ เดี๋ยวว่าไงนะ จิว จิวเกิดอะไรขึ้น ตอบทีจิว ทีฉันต้องไปแล้ว
รีบไปเถอะฉันจัดการเรื่องบาสเอง
29 กันยา ตี 4:15 ออฟฟิศหน่วยสตาร์ รถด่วนดาร์กลอร์ด หลายนาทีก่อนนั้นอุโมงค์รถไฟใต้ดินนะ หลังจากที่แบบรถไฟคว่ำโดยการระเบิดครับ พีชีพระเบิดพีชีพ เจ้าหน้าที่มิคาเอลใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด หาทางขึ้นไปบนถนนนะครับ
นี่ฉันรอดแค่คนเดียวงั้นเหรอ
เอากระสุนก็หมด เวรกรรม โอเคเจอห้องเซฟด้วย สวยงาม
คาร์ลอส ตอบด้วย คาร์ลอส
นี่ก็น่าจะเป็นกระสุนกดแน่ๆเลย
ให้ตายสิคงอยู่นอกเขตสัญญา
เฮ้ย กระสุนกด กระสุนทุ่นระเบิด UBCS ประกาศอาวุธใหม่ ข่าวดีเว้ย ไอ้พวกเวร ฉันมีอาวุธใหม่ให้พวกแกใช้ และมันจะทำให้พวกแกขี้หดตดหายเลยทีเดียว เขาเรียกมันว่ากระสุนทุ่นระเบิด หนูๆพวกนี้พัฒนาโดยกองกำลัง R&D ของ Umbrella และมันก็ร้อนแรงมากกว่าเบียร์ของพวกแกที่เสียเสียอีก มันเป็นของหายากและต้องมีเทคนิคในการใช้งานนิดหน่อย แต่เชื่อเหอะ มันคุ้มมากเลยว่ะ เอาล่ะ มาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้าง กระสุนทุ่นระเบิดออกแบบมาเพื่อใช้งานกับปืนยิงลูกระเบิด อย่าได้ลองเอามันไปใส่ไว้ในปืนอื่นละกัน ไม่น่ารักเลยนะ ยิงมันไปที่กำแพงหรือบนพื้น มันจะติดอยู่ที่ตรงนั้น อยู่ตรงที่เรายิงนั่นแหละ ตัวเซ็นเซอร์ในทุ่นระเบิดจะดักจับศัตรูที่เข้ามาใกล้และจุดระเบิดเมื่อพวกมันอยู่ในรัศมี ง่ายๆก็คือยิงมันไปในทิศทางที่ศัตรูจะผ่าน แค่นั้นแกก็จะมีทุ่นกับระเบิดเป็นของตัวเองแล้วล่ะ ไม่มีคำว่าไม่แฟร์ เวลาที่แกต้องการไอ้พวกตัวใหญ่น่าเกลียด พวกนั้นรีบออกไปและสู้ด้วยวิธีสกปรกได้เลย ยิงลงพื้นเหรอ กระสุนก็ไม่มี น่าสงสาร เซฟก่อนแล้วกัน เฮ้ย เอา เออ สามตัวเลย โดนกัดฟรีครับ จำใจต้องใช้ปืนนี้ครับ มันไม่มีกระสุนนะ โว้
ไอ้เวรนั่นยังไม่ตาย เราอยู่แถวนี้ไม่ได้
หาทางหลบหนีออกจากสัตว์ประหลาดร้ายเหรอ โว้ว โอ้วิวดีครับ โคตรสวยแถวนี้ อยู่ ตามมาแล้วครับ ตกน้ำ
ว่ายน้ำไม่เป็นสินะ
ว่ายน้ำไม่เป็นสินะ
คาร์ลอส ตอบที
งานเป็นไงบ้าง
เราไปไม่ถึงนอกเมือง รถไฟเกิดตกราง
ตกรางอ่ะ มีใครบาดเจ็บไหม
ทุกคนตายกันหมด มิคาเอล ทุกๆคน
ตาย
นิโคลายทิ้งเราไว้ให้ตาย
เดี๋ยวว่าไงนะ
นั่นมันอะไรเนี่ย
โอ้โห
มันกลับมาแล้ว
จิวเกิดอะไรขึ้นจิวตอบที
ว้าววิ่งอีกแล้ว โกยเถอะโยมป้าบโดด ตัวโคตรใหญ่กว่าเดิมอ่ะ เฮ้ย นิดเดียว ภาคหลักมันกลายร่างเป็นตัวอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อุ้ยได้บวกกันแน่ๆเลยครับ ลานบอสมาแล้ว ตัวโคตรใหญ่ เหมือนหมาป่าเลยครับ
โอ้ไม่เอานะ
โอ้ โอ้โอ้ยโดนเต็มเต็ม ตูมให้ สกัดไปก่อนแล้ววะ ตูมให้ เต็มเต็มหัว ไม่ได้ละก็ อย่าบอกว่าตายเนี่ย โอ้ยไม่ตายไม่ตายก็เกือบตายแล้ววะงานนี้ กระสุนระเบิดอย่างเดียว พร้อมเอาให้เอาให้ ปั๊มอีกหนึ่งดอก อุ้ยหลบอีก มาเอ้ยหลบได้เหรอ ตูม ไม่ไปดิ ไม่ไป เหลือ ตูม ไม่อีกทีหนึ่ง เอ้ยอุ้ยนิดเดียว ยังไม่เลิกอีกยังไม่เลิกอีกอันนี้อะไรวะเก็บก่อนเก็บก่อน กระสุน เดี๋ยวนะอุ้ย มาแล้วกระสุนนี้เดี๋ยว กระสุนทุ่นระเบิดนี่ไงนี่ไงก็บอกว่ายิงดักทางมันได้ ตูมเอาให้
ฉันจะฆ่าแก
ปัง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  เราไม่ได้เอาลูกศรอุ้ยยา เจอน้อยหนา เจอน้อยหนา ตูม เอาน้อยหนาไปกินตูม เอากระสุนไฟไปกิน เฮ้ยไปไหนล่ะ ตูมเรียบร้อยกระเด็น ปัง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 โอ้ ไม่ค่อยเข้าเลย น่าจะลูกซองมาลุงนี้ โอ้มันกระโดดข้าม
ถ้าวางระเบิดบนทางที่มันผ่านแล้วก็
ตูม ตายดิ หมดแล้วนะเว้ย ไม่ตายนี่หมดแล้วนะ เฮ้ยโดนอะไรวะ ใจเย็นพี่ใจเย็น อุ้ม ระเบิดไฟไปก่อนหนึ่งน็อต เอา
เคลื่อนที่ตลอดแบบนี้ยิงยากชะมัด
เผาเลยเผาเลย จะหมดแล้วนะ กระสุนเราเสียดายเราไม่ได้เอาช็อตกันมา นี่หลบได้หลบได้ โอ้ย โอ้มให้
ไง
โอ้มตายเหอะ นัดสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะเว้ย
เคลื่อนที่ตลอดแบบนี้ยิงยากชะมัด
มีดเท่านั้นมีดเท่านั้นมีดเท่านั้นถ้ามีดไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงละ โอ้กระสุนกระสอบกระสุนไม่มีแถวนี้ เฮ้ยนี่ไง โอ้กระสุน shotgun และ shotgun ไม่ได้เอามาด้วยนะแถวนี้ แต่เราต้องมีดจ้วงเอาละ ตายครับกระสุนหมดครับ สู้ตั้งนาน อย่างนี้สู้ไม่ได้ครับ ต้องเอา shotgun ไปครับ เดี๋ยวเราตัดไปตรงเจอบอสเลยแล้วกันครับ โอเคครับกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ไม่เอานะ
เฮ้ย ไปอีกหนึ่งดอก ตะกี้ไม่รู้นะว่า คือกระสุนเราก็ drop จาก shotgun นะ เลยไม่มีอะไรเอาไว้สู้กับเนมิซิสนะครับ ตูมเอาให้ กระสุนไฟไปหน่อย เผาไปเลยครับ เป็นยังไง ร้อนดีไหม เฮ้ยชุบ เปี้ยง เปี้ยง เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ผมหากระสุนก่อนกระสุนไปไหนหมดวะอ๋อ ตัวนี้มัน ชักจะ เหิมเกิม ไปแล้ว อะไรอ่ะ หอนแล้ว เปลี่ยนเฟสเหรอ น่าจะใช่แล้วครับมันเปลี่ยนแล้ว ศูนย์ทุนระเบิดนี่ไง ปึ๊บ เอ้าไม่โดนอีก เอ้าไม่ระเบิดโอ้ เวรกรรมจริงๆ
ฉันจะฆ่าแก
โอ้กระสุนดันหมดอีก โอ้ยอะไรวะเนี่ยอย่ากินเลยดีกว่า เป็นไงวะ เยอะจริง
บ้านี่เร็วชะมัด
ๆมา รอบนี้ล่ะ เตรียมล่วง ตูม อุ้ยหมดก่อน ใส่กระสุน ขึ้นไปแล้ว
ฉันต้องหยุดมันไม่ให้เคลื่อนที่
อยู่ไหนวะ เฮ้ยว้าไม่เห็น เอาเจ็บเจ็บ มีการเจ็บเกิดขึ้นละ ติด เตรียมบวกเลย
เคลื่อนที่ตลอดแบบนี้ยิงยากชะมัด
เฮ้ยเรียบร้อยครับ
เอาล่ะมาจบเรื่องนี้กัน แล้วนี่
ตูม มันก็ถึกอยู่นะ
คาร์ลอสนายยังอยู่ไหม
ให้รู้ซะบ้างไผเป็นไผ เกียมหมดเลยครับ เป็นเนเมซิสแดดเดียว ยังไม่ตายนะ เอ้ยปังปัง ยิง ยังไงไง โอ้ยิงโคตรแม่น โซ่ขาดเลยอะ อะไรวะนะ จึ๊ส โอ้ยโดนแทงอีกครับ คือโคตรสะบับสะบอน มิคาเอล เฮ้ยไม่ใช่ดิ
น่าประทับใจ เธอช่วยฉันได้เยอะ
นิโคลาย <laughs> พูดผิด
คุณวาเลนไทน์
หน้าตามันตัวโกงชัดๆเลย รู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ ออกจาก พลาซ่าหอนาฬิกา วันต่อมา
จิล เฮ้ย ตอบผมสิ ให้ตายสิวะ เร็วๆได้ยินไหม
เกิดอะไรขึ้น
จิลติดเชื้อ ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล ดร.บาร์อาจจะช่วยเธอได้
โอเคฉันจะไปเจอนายที่นั่น
อดทนไว้นะคุณยอดตำรวจผมมาช่วยคุณแล้ว
29 กันยา 3 ทุ่ม 20 นาที โรงพยาบาลสเปนเซอร์
อดทนเอาไว้นะจิว ผมจะไปเอาวัคซีนนั่นมาให้คุณเอง คุณจะต้องไม่เป็นไร ผมสัญญา
โอเคครับ เดี๋ยวท่านก็ขอจบ part 5ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวไว้ต่อใน part ที่6นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่ออยู่นะ วันนี้ก็ขอตัว ไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม